ครับ
ฮะ
โอ้ยดู
มาเลยมาหยิบเอาเอง
พี่น้อง บักอู้พริกขี้หนูสวนนะครับนี่
จะไปไหนกัน ฮะ ไปเซเว่นมา เป็นไงหนาวแล้วสิ
นี่ครับบักพริกกะเหรี่ยง
เราก็หลุมนะ
ดกมากครับดกมากเลยพี่
กัน
โอ้ยคักสุดยอดเลยครับกำลัง
นั่นนั่น สองกาบนั่นนะ ก็ทำความสะอาด
เดินออกกำลังกายนะครับ
เห็นไหมสองกาบแล้ว
นี่ครับพริกพี่น้องป่องปลายเอ้ยสะอ่อนนะ
ตรงไหนใช้ได้ก็ใช้ใช้ไม่ได้ก็ตัดทิ้งไป
ดกมากเลย
กินพริกเหลืองไหมล่ะ
ครับ
กินไปเด็ด
โอ้ย อ่อนซ่อนหักอ่อนซ่อนแน่พี่น้องปื๊ด
เด็ดเลย
ดกคักดกแน่
อันนี้ใส่ตะกร้าไปแล้ว พูดกับเราต้องเสียงดังๆหูมันตึงอะไรก็หยด
ครับ ดกมากครับดกมากเลย
เด็ดไปเลย ไม่ได้กินเดี๋ยวมันก็จะโรย อ่ะไม่ยอมเด็ดอีกก็ให้เราเด็ดให้อีก
เออ
ก็อนุญาตแล้วสวยก็เที่ยวนั้นเขาซื้อมา2 เม็ดไง
อุ้ยทำไม
ซื้อมาใช้แล้วก็มา
นี่ดกมากเลยอ่ะ
จ้า เนี่ยเอาไปตากตั้งเยอะแล้วนะ
พริกนี่นะ
จ้าเพราะพี่สาวเขาจะกินพริกป่น
มา
แล้วนี่กินไหมล่ะกินก็แบ่งๆไป เด็ด เนี่ยอมเหลืองอม
นี่ครับ
ตาเขาทยอยโละไม่นั้นมันรกไปหมดน่ะ จะทำทีเดียวมันก็เหนื่อยก็ต้องค่อยๆทำ
ข้างบ้านนะครับนี่
ไปกรุงเทพเอายาไปส่งเขา ออกมาข้างนอกลมเย็น
จะให้ดูเยอะแยะ ปลูกหลายอย่างครับ
ไม่ใช่ยืน
ผักสวนครัว อันนี้โอ้นี่ก็สวยนะนี่ครับ
ไม่กล้าโกหกดิ
สวยมากเลยดอกมันสวย นี่ ครับ
เราต้องคีโมอีกครั้งหนึ่งมัน
ดอกนี้สวยมาก
เบียร์เจ้านี้เบียร์กินอะไรกันไม่อร่อยเนี่ยกินนมขาวเนี่ยลิ้นขาวจั่ว ไข่ขาวไง กินเพิ่งเสร็จ
ตะไคร้นะครับ
เออหมอต้องนัดเราก่อน
มี ดอกไม้สวยๆด้วยครับ
เดี๋ยววะ ไม่รู้สิงงแล้วอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวงานนี่นู่นเดี๋ยวงานนี่นี่งงเลย เลยให้ ลุงจัดการเราเองวันไหนก็บอกมากัน
เนี่ย ดอกไม้สวยๆนะครับ
มะละกอ
มะละกอมะละกอนี่ครับ
เขาปลูกกันเป็นพวงๆที่ปลูก
ได้กินลูกไหมเนี่ยใกล้แล้วนะครับ
บอกว่าให้ฝนมันตกแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาให้
นี่ครับต้นฟักทองกำลังจะออกดอกออกผลออกลูกแล้วครับนี่ใกล้แล้วนี่ ฟักทอง ผักสวนครัวพี่น้องสวนครัวบ้านเรานั่นแหละครับมีผักบุ้ง ครับมีสารพัดเลย
เนี่ย นี่ไง
ครับ
เขาขยันเด็ดไหมล่ะ
อ๋อ
ทยอยค่อยๆเด็ดแล้วก็ค่อยๆตาก
เนี่ย นี่ครับ อันนี้ก็เรียกว่าสุกแล้วแดงแล้วพร้อมที่จะไปทำ
สุกแล้ว
อันนี้ต้องกินกับโอ้ยนี่ก้อยลาบเลยแล้วนะ ยกศพงัวพี่น้อง
ทางนู้นไม่เด็ดละ ทางนู้นไม่เด็ดละ ล้างแล้ว เอาผ้าห่อไว้ไม่ใช้ได้หลายวัน
ดกคักดกแน่ แกแบ่งปันด้วยครับแกปลูกแล้วแบ่งปันให้ ครับอยู่นี่ครับข้างบ้านนี่แหละครับ
แล้วก็ ครอบครัวแล้ว
ปลูกสารพัดเลยครับมีหลายต้นเลยพริกนี่
เขาบอกว่าเราอ่ะถ้ากินยารักษาดีๆก็จะหาย
นี่ครับ มีหลายต้น หลายพัน ให้ดูให้ชมนะครับ แกปลูกไว้เยอะเลยพริกนี่ รอบบ้านเลย สวยงามครับ นี่ใบมะกรูดต้นใหญ่ด้วย นะครับ สารพัดผัก
โอ้ไม่มีเลย ฮะไม่มี ไม่มี แต่แค่สองคนก็ เรื่องนั้นเราก็ไม่รู้นะแต่ตอนนี้มีแค่สองคน
จักหน่อย ด กมากดกมากครับ
แต่สองคนก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะ
ครับ สอนอักสอนแนวพี่น้องเอ้ย
เออเราจะถามนาง
ก็จะ
ถ้าพูดถึงมันเลขที่เท่าไหร่
ครับ
99/1
ดอกไม้ ดอกอัญชัน ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ สนับสนุนนะครับ